E O เจ็ด เปิดตัวแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นพัด มีให้เลือกถึง สาม สี มีสีดำ สีขาว สีเทา ภายในมีสีเดียวนะคะ คือสีดำ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มิติตัวรถนะคะ ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ฐานล้อยาวอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร คันนี้วิ่งได้ไกล หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับตัว E O เจ็ด ตัวนี้ถือว่าให้ความหล่อความล้ำมาได้ลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ มาครบเลยทีเดียว การใช้งานเราจะเป็นแบบการ์ดนะคะ แตะตรงนี้ก็สามารถเปิดรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะหรูหราขนาดไหนไปดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ห้องโดยสารกว้างมาก นั่งสบายมากๆเลยค่ะ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าคู่หน้า นั่งสบายเหนือระดับ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด สิบสี่ ทิศทาง พร้อมระบายอากาศ ช่วยรองรับสรีระอย่างสมบูรณ์และเย็นสบายตลอดการเดินทาง เบาะด้านหลังก็กว้างมีพื้นที่เหลือๆ นั่งสบายๆ พร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังและที่ชาร์จแบต มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส Sun Power ขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว พร้อมระบบนำทางแอปพลิเคชันความบันเทิงออนไลน์ต่างๆ ระบบแสดงข้อมูลการขับขี่ ยังไม่พอนะคะ มีลำโพงถึง สิบแปด ตัว เพื่อความเพลิดเพลินในการเดินทางนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังให้ความปลอดภัยมากล้องมองหลังรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมแสดงระบบภาพตัวรถแบบโปร่งแสง ระบบบันทึกวิดีโอการขับขี่รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับตัวหน้าจอนะคะ เราสามารถเลื่อนดูฟังก์ชันรถแบบนี้ได้เลย หน้าจอเขาเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทัชสกรีนง่ายมาก สำหรับโหมดการขับขี่เราสามารถเลือกได้ทั้ง สี่ โหมดนะคะ สามารถเลือกได้เลยตามใจชอบว่าเราอยากจะขับโหมดไหน หน้าจอเขาก็ดูเก๋ๆมากเลยนะคะ จะเปลี่ยนตามอารมณ์การขับขี่ค่ะ แต่ละภาพก็จะไม่เหมือนกัน ลูกค้าสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ เก๋มากๆเลยค่ะ ฟังก์ชันตัวรถเยอะมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสนะคะ ที่ DEEPAL Space อี วี ลำลูกกาคลองสี่ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ หากสนใจเข้ามาทดลองขับ ติดต่อปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ